ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในท่องโลกไบเบิลกับ BibleStep นะครับ คุยเรื่องในพระคัมภีร์สนุกสนุกเข้าใจง่ายๆกันวันนี้เรามาถึงตอนสำคัญมากเลยในพระธรรมอพยพบทที่ สาม ครับ
ค่ะ เป็นตอนที่แบบพลิกชีวิตเลยนะคะ
ใช่ครับ จากคนเลี้ยงแกะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งกำลังจะกลายเป็นผู้นำคนสำคัญ เรื่องราวนี้น่าติดตามมากๆ
อืม แต่ก่อนที่เราจะไปบทที่สามนะคะ ขอเอ่อย้อนนิดเดียวก่อน จากบทที่แล้วเนี่ยโมเสสที่เคยเป็นเหมือนเจ้าชายในวังอียิปต์ก็ต้องหนีคดีมาใช่ไหมคะ
ครับ ที่พลั้งมือฆ่าคนอียิปต์ไป
ใช่ค่ะ แล้วก็มาลงเอยเป็นคนเลี้ยงแกะอยู่ที่แผ่นดินมีเดียน แต่งงานมีครอบครัว ใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ที่นั่น ก็สักพักใหญ่แล้วนะคะ
ขณะที่พี่น้องชาวอิสราเอลในอียิปต์ก็ยังเป็นทาสร้องคร่ำครวญกันอยู่
ค่ะ นั่นคือภาพก่อนหน้านี้
เอาละครับ ทีนี้มาเข้าบทที่สามกันเลย เรื่องเปิดฉากที่โมเสสกำลังเลี้ยงแกะให้พ่อตา
คือเยโธร ปุโรหิตแห่งมีเดียน
ใช่ครับ แถวแถวภูเขาโฮเรบ ซึ่งในพระคัมภีร์เรียกว่าภูเขาของพระเจ้าเลยนะ
อืม เป็นสถานที่สำคัญนะคะ
แล้วก็เกิดเรื่องไม่ธรรมดาขึ้น ท่านเห็นพุ่มไม้พุ่มหนึ่ง คือไฟลุกท่วมเลยนะ แต่ว่า
แต่มันไม่ไหม้
ใช่ครับ พุ่มไม้นั่นกลับไม่มอดไหม้ คือไฟมันลุกอยู่จริงๆ แต่กิ่งไม้ใบไม้ยังอยู่ครบ ยังเขียวอยู่เลยแบบเหนือธรรมชาติมาก
เป็นภาพที่แปลกตามากๆเลยนะคะ ตึงดูดความสนใจสุดๆ
แน่นอนครับ โมเสสก็คงงงมากจนคิดว่า เอ๊ะ ต้องแวะเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยแล้ว ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมมันไม่ไหม้
ค่ะ แล้วพอท่านตัดสินใจจะเข้าไปดูเท่านั้นแหละ
ก็มีเสียงเรียกดังมาจากพุ่มไม้เลย โมเสส โมเสส เรียกชื่อซ้ำสองครั้งชัดเจน
โห
ท่านก็ตอบไป ข้าพระองค์อยู่ที่นี่พระเจ้าข้า ลองนึกภาพตามนะครับ กำลังงงๆกับพุ่มไม้ไฟ จู่ๆมีเสียงเรียกชื่อเราออกมาจากตรงนั้นเลย
น่าจะตกใจน่าดูนะคะ แล้วพระเจ้าก็ตรัสสั่งทันทีเลย
ครับ สั่งว่าอย่าเข้ามาใกล้ที่นี่ จงถอดรองเท้าของเจ้าออกเสีย ด้วยว่าที่ซึ่งเจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่บริสุทธิ์
อืม
เหมือนเป็นการบอกว่าที่นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะ เพราะพระเจ้าประทับอยู่ จากนั้นพระเจ้าก็ทรงแนะนำพระองค์เองว่า เราเป็นพระเจ้าของบิดาเจ้า เป็นพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ
พอโมเสสได้ยินแบบนี้ก็เอ่อกลัวมากจนต้องซ่อนหน้าเลยไม่กล้ามอง
ทำไมต้องอ้างถึงบรรพบุรุษสามท่านนี้โดยเฉพาะล่ะครับ มีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหม
มีค่ะสำคัญมากเลย การระบุว่าเป็นพระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค ยาโคบเนี่ยเป็นการเชื่อมโยงพระองค์เข้ากับประวัติศาสตร์และพันธสัญญาที่พระองค์เคยทำไว้กับบรรพบุรุษของชาวอิสราเอลนะคะ เป็นการยืนยันว่านี่คือพระเจ้าองค์เดิมนะ ที่เคยให้คำสัญญาไว้ไม่ใช่เทพองค์ใหม่ที่ไหน
อ๋อ เหมือนการย้ำเตือนความสัมพันธ์และคำสัญญาที่มีมาแต่เดิม
ใช่เลยค่ะ เป็นการบอกว่าเราคือพระเจ้าที่สัตย์ซื่อต่อพันธสัญญาของเรานะ ซึ่งโมเสสเองก็คงคุ้นเคยกับเรื่องราวเหล่านี้ดี
เข้าใจแล้วครับ
แล้วพระเจ้าก็ตรัสถึงพระประสงค์หลักที่มาปรากฏว่าเอ่อพระองค์ทรงเห็นความทุกข์ยากของชาวอิสราเอลในอียิปต์แล้ว ได้ยินเสียงร้องของพวกเขา และรู้ถึงความทุกข์ร้อนนั้นดี
ทรงรับรู้มาตลอด
ค่ะ แค่นึกตามก็รู้สึกถึงความหวังเลยนะคะ คือในสถานการณ์ที่อาจจะรู้สึกเหมือน ถูกทอดทิ้ง ถูกลืมไปแล้ว การมีผู้มีอำนาจสูงสุดมาบอกว่า เรารู้นะ เราเห็นความทุกข์ของเธอนะ มันคงเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจจริง ๆ เป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูจิตใจเลยก็ว่าได้ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว
ถูกต้องครับ การยอมรับความเจ็บปวดที่พวกเขาทนมานาน ซึ่งสำคัญต่อสภาพจิตใจมากๆเลย แต่พระเจ้าไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ ไม่ได้แค่ปลอบใจ แต่ทรงให้เอ่อแผนการด้วย ให้ความหวังที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้
ซึ่งแผนนั้นก็คือสัญญาว่าจะพาพวกเขาออกจากอียิปต์แล้วก็เข้าไปสู่ดินแดนแห่งใหม่ ที่พระคัมภีร์ใช้คำสวยงามมากว่าแผ่นดินซึ่งมีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ภาพนี้มันช่างตรงข้ามกับสภาพทาสในอียิปต์จริง ๆ เลยนะคะ
ครับ ภาพน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์นี่คือสุดยอดสัญลักษณ์เลยนะ มันไม่ใช่แค่การหนีออกมาเฉยๆ แต่เป็นการมุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่ามากๆอย่างชัดเจน
แต่อย่างไรก็ตามพระเจ้ายังบอกด้วยว่าที่ดินแดนคานาอันที่จะไปเนี่ยมีคนอื่นอาศัยอยู่แล้ว
ทั้งชาวคานาอัน คนฮิตไทต์คนอโมไรต์อะไรพวกนี้ ตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกับว่าพระเจ้ากำลังส่งพวกเขาไปเจอปัญหาใหม่หรือเปล่าคะ ต้องไปขัดแย้งกับคนอื่นอีก
การที่พระเจ้าตรัสเรื่องนี้แต่เนิ่นๆ อาจมองได้ว่าเป็นการบอกเป็นนัยๆครับว่าเส้นทางสู่อิสรภาพ สู่อิสระ แล้วก็การเข้าครอบครองดินแดนแห่งพันธสัญญานั้นน่ะมันไม่ได้ง่ายนะ
อืม ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ใช่ครับ มันจะมีความท้าทาย มีอุปสรรค มีการต่อสู้รออยู่แน่ๆ การเดินทางครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องย้ายที่อยู่ทางกายภาพ แต่มันเป็นการเดินทางของความเชื่อด้วย ที่ต้องพึ่งพาการนำทาง การช่วยเหลือจากพระเจ้าจริง ๆ พระองค์ไม่ได้ปิดบังความยากลำบาก แต่ให้เป้าหมายที่ชัดเจน พร้อม ๆ กับบอกถึงความท้าทายที่จะเจอ เป็นการเตรียมพวกเขาให้พร้อม แล้วก็เน้นย้ำว่าพวกเขาต้องการพระองค์นะ ในการเดินทางครั้งนี้ แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญเลย พระเจ้าตรัสกับโมเสสตรงๆเลยว่า บัดนี้จงมาเถิด เราจะใช้เจ้าไปเฝ้าฟาโรห์เพื่อเจ้าจะได้นำพลไพร่ของเราคือชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์
โอ้โห
โอ้โห นี่มันภารกิจระดับพลิกแผ่นดินเลยนะครับ จากคนที่กำลังหนีการตามล่ากลายเป็นว่าต้องกลับไปเผชิญหน้าฟาโรห์เพื่อพาคนทั้งชาติออกมา
ใช่ค่ะ เป็นการมอบหมายที่ยิ่งใหญ่มากๆ ซึ่งปฏิกิริยาแรกของโมเสสก็คือความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอย่างแรงเลย ท่านทูลถามกลับไปว่า ข้าพระองค์เป็นผู้ใดเล่า ซึ่งข้าพระองค์จะไปเฝ้าฟาโรห์และจะนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ คือท่านมองว่าตัวเองเล็กน้อยเหลือเกิน ไม่คู่ควรกับงานใหญ่ขนาดนี้
ก็น่าคิดนะครับ จากบทที่แล้วที่ดูเหมือนจะใจร้อนปกป้องพี่น้องด้วยกำลัง พอมาตอนนี้พระเจ้าเรียกใช้โดยตรง กลับลังเลไม่กล้า
อืม อาจจะเพราะการเผชิญหน้ากับความยิ่งใหญ่ ความบริสุทธิ์ของพระเจ้าโดยตรงทำให้ท่านตระหนักถึงความจำกัดของตัวเองมากขึ้น หรืออาจจะเพราะภารกิจมันดูใหญ่เกินกำลังจริงๆอะค่ะ
แล้วพระเจ้าตอบว่ายังไงครับ บอกไหมว่าโมเสสเก่งยังไง
ไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยค่ะ แต่คำตอบของพระเจ้านี่คือหัวใจสำคัญเลย พระองค์ตรัสว่าเราจะอยู่กับเจ้าแน่
อ๋อ ไม่ได้อยู่ที่ตัวโมเสสแต่อยู่ที่ว่าพระเจ้าจะไปด้วย
ใช่ค่ะ นี่คือหลักประกันไม่ใช่ความสามารถของโมเสส แต่เป็นการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า และไปยังให้หมายสำคัญด้วยว่าเมื่อนำคนอิสราเอลออกมาได้แล้ว พวกเขาจะได้กลับมานมัสการพระเจ้าบนภูเขาแห่งนี้ คือภูเขาโฮเรบนี่แหละ
เป็นเหมือนคำยืนยันล่วงหน้า
ค่ะ แต่โมเสสก็ยังเอ่อยังมีคำถามอีกนะคะ
ยังไม่หมดข้อสงสัย
ใช่ค่ะ ท่านกังวลว่าถ้าไปบอกพวกอิสราเอลว่าพระเจ้าส่งมา แล้วพวกเขาถามกลับมาว่า แล้วพระเจ้าองค์นั้นน่ะชื่ออะไร จะให้ตอบว่ายังไง
เออ อันนี้ก็น่าคิดนะครับ ในสมัยนั้นชื่อของเทพเจ้ามีความสำคัญมากใช่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะ การรู้ชื่อหมายถึงการเข้าถึง การเข้าใจอำนาจ และธรรมชาติของเทพองค์นั้น โมเสสต้องการคำตอบที่ชัดเจน เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้คนอิสราเอลยอมรับ
แล้วพระเจ้าก็ทรงตอบด้วยพระนามที่ผมว่าลึกซึ้งมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลึกซึ้งจริง ๆ
พระองค์ตรัสว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยครับ เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็นเนี่ย
อย่างแรกเลยคือมันบ่งบอกถึงการดำรงอยู่ได้ด้วยพระองค์เอง คือพระองค์ทรงเป็นอยู่เสมอ ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด เป็นนิรันดร์ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด
เป็นอยู่ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ อย่างที่สองคือมันสื่อว่าพระองค์ทรงเป็นผู้กำหนดพระลักษณะของพระองค์เอง ไม่มีใครหรืออะไรจะมานิยามพระองค์ได้ พระองค์ทรงเป็นอย่างที่พระองค์ทรงเป็น
อืม
พระเจ้าองค์นี้แหละจะทรงอยู่กับโมเสส จะทรงอยู่กับประชากรของพระองค์ และจะทรงกระทำเพื่อพวกเขาอย่างแน่นอน พระนามเราเป็นหรือยาเว ที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยจึงเป็นการประกาศถึงพระลักษณะที่ดำรงอยู่จริง มีฤทธิ์อำนาจสูงสุด และสถิตอยู่ด้วยเสมอไม่เปลี่ยนแปลง
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของการทรงเรียกโมเสสให้ไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ จากคนเลี้ยงแกะที่อาจจะคิดว่าชีวิตคงเอ่อหมดหวังแล้วในดินแดนมีเดียน
กลายเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกใช้ในแผนการปลดปล่อยที่น่าทึ่ง
ก็ให้ข้อคิดเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องที่พระเจ้าทรงสามารถใช้คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือการทรงเรียกมักจะมาพร้อมกับคำสัญญาว่าเราจะอยู่กับเจ้าเสมอ แล้วพอเปิดเผยพระนามแล้ว พระเจ้าสั่งให้โมเสสทำอะไรต่อคะ
พระองค์สั่งให้โมเสสไปหาคนกลุ่มหนึ่งก่อนครับ คือไปรวบรวมผู้ใหญ่หรือผู้อาวุโสของอิสราเอล แล้วค่อยแจ้งข่าวสารสำคัญนี้ให้พวกเขาทราบ การที่ระบุให้ไปหาผู้อาวุโสก่อน ก็เหมือนเป็นการทำงานผ่านโครงสร้างผู้นำเดิมของชุมชนนะครับทำให้ข่าวสารมันกระจายไปอย่างเป็นระบบน่าเชื่อถือ
และนอกจากนั้นพระเจ้ายังทรงบอกสิ่งที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าเลยว่า
พวกผู้ใหญ่ชาวอิสราเอลน่ะจะฟังโมเสส
แต่
แต่ไม่ใช่กับฟาโรห์ค่ะ
โอ้ รู้เลยว่าจะเจออุปสรรคใหญ่ พระเจ้าตรัสชัดเจนเลยแหละครับ
ชัดเลยค่ะ บอกว่าเรารู้แน่แล้วว่า กษัตริย์แห่งอียิปต์จะไม่ยอมให้พวกเจ้าไป เว้นแต่โดยมืออันทรงฤทธิ์
โห เหมือนกับทรงเตรียมโมเสสไว้เลยนะ ว่างานนี้ไม่ง่ายแน่
ใช่ค่ะ เป็นการบอกให้รู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ ต้องอาศัยฤทธิ์อำนาจที่เหนือกว่ามนุษย์มากๆ พระเจ้าก็เลยตรัสต่อไปว่าจะเหยียดมือออกประหารอียิปต์ด้วยมหัศจรรย์ต่างๆ
ๆ มหัศจรรย์ต่าง
ค่ะ ซึ่งต่อมาเราก็ได้เห็นเป็นภัยพิบัติทั้ง สิบ อย่างนั่นเองค่ะ เป็นการสำแดงฤทธานุภาพเพื่อให้ฟาโรห์ยอมจำนนในที่สุด
ๆ โอ้โห แค่ฟังก็รู้สึกถึงพลังอำนาจ ความน่าเกรงขามเลยนะ
แต่มีอีกเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ ตอนท้ายๆ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องการเตรียมตัวออกเดินทางค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ประเด็นนั้นผมก็ว่าน่าคิดมาก พระเจ้าบอกว่าพอถึงเวลาจะไปเนี่ย จะไม่ให้ไปมือเปล่า แต่ให้ผู้หญิงอิสราเอลไปขอเครื่องเงินเครื่องทองเสื้อผ้า จากเพื่อนบ้านชาวอียิปต์ เอ ฟังดูเอ่อถ้ามองจากมุมปัจจุบัน การไปขอของแบบนี้ก่อนจากไปเนี่ย มันจะดูแปลกๆไหมครับ
อืม เป็นจุดที่ถูกตีความแล้วก็ถกเถียงกันเยอะจริง ๆ ค่ะ คือมุมหนึ่งก็มองว่านี่เป็นการชดใช้นะคะ ที่ชาวอียิปต์กดขี่แรงงานชาวอิสราเอลมานานหลายร้อยปี แบบว่าไม่ได้ค่าจ้างที่เป็นธรรม
อ๋อ เป็นค่าชดเชย ค่าแรงที่ค้างไว้
ประมาณนั้นค่ะ อีกมุมหนึ่งก็มองว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะจัดเตรียมสิ่งจำเป็นให้สำหรับการเดินทางในถิ่นทุรกันดารแล้วก็สำหรับการสร้างพลับพลาในภายหลังด้วย
อ๋อ ทุกอย่างอยู่ในแผนการของพระเจ้าจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ เป็นการเตรียมประชากรของพระองค์ในทุกมิติเลย ทั้งด้านจิตใจ คือเปิดเผยพระนาม ให้ความมั่นใจ ด้านการเผชิญอุปสรรคก็บอกล่วงหน้าเรื่องฟาโรห์ สัญญาเรื่องการอัศจรรย์ แล้วก็ด้านวัตถุก็คือการจัดเตรียมสิ่งของจำเป็นให้ค่ะ
ครับสรุปตอนนี้เนี่ยเราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับว่าพระเจ้าทรงเปิดเผยทั้งพระนาม แผนการเผชิญหน้ากับฟาโรห์การใช้การอัศจรรย์ และก็แม้กระทั่งการจัดการเรื่องทรัพย์สินจำเป็นสำหรับการเดินทางครั้งใหญ่ของชาวอิสราเอลเลย
เป็นการแสดงถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าต่อพันธสัญญา แล้วก็การทำงานร่วมกันระหว่างพระเจ้ากับผู้นำที่พระองค์เลือกนะคะ
และอย่าพลาดการเดินทางในพระคัมภีร์กับเราในตอนต่อไปกับรายการท่องโลกไบเบิลทาง Bible Step ครับ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว